ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะสำหรับแนวทางการเยียวยาพนักงานของโรงพยาบาลเดชา แม้ว่ากระทรวงแรงงานจะหารือกับผู้บริหารของโรงพยาบาล หลังจากโรงพยาบาลนั้นปิดตัวลงค่ะ
ไม่เพียงพนักงานเท่านั้นนะครับแต่ว่าผู้ประกันตนนั้นก็เข้ามาสอบถามสิทธิเรื่องของการรักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลครับ พนักงานโรงพยาบาลเดชายังคงปฏิบัติงานตามปกติเนื่องจากไม่มีคำสั่งจากผู้บริหารให้หยุดงานโดยมีผู้ประกันตนกับโรงพยาบาลกว่า 50 คนนะครับที่ทราบข่าวเข้ามาสอบถามรายละเอียดและสิทธิการรักษาพยาบาลหลังโรงพยาบาลปิด รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานชี้แจงแนวทางความช่วยเหลือกับพนักงานของโรงพยาบาลว่าจะเชิญผู้บริหารเข้ามาหารือทางออกร่วมกันนะครับเพื่อให้จ่ายเงินเดือนส่วนที่ค้างไว้ให้กับพนักงานแต่หากถูกปฏิเสธนะครับพนักงานสามารถยื่นคำร้องต่อกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอให้ดำเนินการบังคับใช้ให้จ่ายเงินตามเกณฑ์ขั้นต่ำแบบค่าจ้างรายวันเป็นเวลา 60 วัน
สุดท้ายเราออกคำสั่งและนายจ้างไม่สามารถหาเงินมาจ่ายตามคำสั่งได้ ลูกจ้างเขาก็จะสามารถที่จะยื่นคำขอรับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างได้นะครับ เงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างก็จะมาช่วยในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนของลูกจ้างในชั้นต้นก่อน ซึ่งอัตราของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนั้นก็จะกำหนดเอาไว้นะครับ ในอัตรา ค่าจ้างขั้นต่ำแล้วก็จำนวนสูงสุดก็คือ 60 วันก็คือ 18,000 บาทที่ลูกจ้างจะได้รับ อันนั้นเป็นการเยียวยาในเบื้องต้นก่อนนะครับ
นายอนันตชัยบอกด้วยว่าขณะนี้ครับได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหารโรงพยาบาลที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทข้อหาไม่ชำระเงินค่าจ้างให้กับลูกจ้างและสถานีตำรวจนครบาลดินแดงข้อหาไม่มาพบตามคำสั่งของเจ้าพนักงานหลังส่งหนังสือเชิญผู้บริหารมาแล้วถึง2ครั้งและเตรียมดำเนินคดีทางอาญาต่อไป ขณะที่ช่วงเช้าครับกระทรวงแรงงานได้เชิญจ่าสิบเอกชานรงค์ศรีประเสริฐอดีตประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลเข้ามาหารือทางออกร่วมกันแต่กลับไม่มีความชัดเจนเรื่องเงินเดือนที่ยังค้างจ่ายให้กับพนักงานกว่า 179 คน และแนวทางการบริหารงานต่อจากนี้ไปครับสร้างความผิดหวังให้กับพนักงานเป็นอย่างมาก ด้านนางสาววารุณีเจริญพงษ์นราผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทศรีอยุธซึ่งเช่าและบริหารงานโรงพยาบาลมาเป็นเวลา 10 ปีครับเรียกร้องให้บริษัทเร่งดำเนินการเอกสารทางกฎหมายและจ่ายเงินให้กับพนักงานเนื่องจากขณะนี้ทราบว่าจะมีกลุ่มบริษัทเอกชนสนใจเข้ามาลงทุนด้านสถานพยาบาลและต้องการซื้อกิจการ สำหรับผู้ประกันตนของโรงพยาบาลเดชาสามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งภายในวันที่ 16 เดือนนี้ครับสำนักงานประกันสังคมจะเร่งย้ายสิทธิผู้ประกันตนของโรงพยาบาลกว่า 40,000 คนให้ไปเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลราชวิถีและโรงพยาบาลเลิศสินแทนครับ